โรงเรียนสว่างคูณวิทยา มีความยินดีขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โรงเรียนสว่างคูณวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
แหล่งรุ่งเรืองปัญญาชาวแดงขาว กิตติศัพท์
ผู้บริหารโรงเรียนสว่างคูณวิทยา นางนุสราพรสว่างวงศ์ ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียน นายประยุทธ์สว่างวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวจิตรพรสมสร้าง รองผู้อำนวยการโรงเรียน
น้อมนำปรัชญาพอเพียงไป สู่เป้าหมาย
โรงเรียนสว่างคูณวิทยา เป็นโรงเรียนเอกชน ประเภทสามัญศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เปิดทำการสอนระดับเตรียมอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองห้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำเนินกิจการโดยท่านอาจารย์นุสราพรสว่างวงศ์ และท่านอาจารย์ประยุทธ์สว่างวงศ์ โรงเรียนสว่างคูณวิทยา เป็นโรงเรียนเอกชน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โรงเรียนสว่างคูณวิทยา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ มีการบริหารอย่างเป็นระบบบนพื้นฐานของความเป็นไทย มุ่งเน้นให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการศึกษาต่อเพื่อประกอบอาชีพ และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมี
คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากร ได้มีการประชุมปรึกษาหารือ หรือ พี แอล ซี ทุกสัปดาห์ เพื่อสะท้อนความคิด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงการจัดกิจกรรมในชั้นเรียนต่อไป
สว่างคูณวิทยานั้นงามเด่น แหล่งรุ่งเรืองปัญญาชาวแดงขาว กิตติศัพท์เกียรติยศพาชื่นบาน
มีการเรียนการสอนแบบ e-learning และ Project Exposure โดยนำมาบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มศักยภาพและคุณภาพให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้น
ให้ผ่องใส น้อมนำปรัชญาพอเพียงไป สู่เป้าหมายเพื่อคนดีของสังคม ปัญญาปารมาราภา ปัญญาคือลาภประเสริฐศรี ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมีสัมมาคารวะ คำขวัญนี้วินัยเยี่ยมคุณธรรมเด่น นำวิชาการโดดเด่นเป็นวิสัย น้อมนำหลักประชาธิปไตย ทำรงไว้คู่ไทยคู่สังคม ปัญญาปารมาราภา ปัญญาคือลาภประเสริฐศรี ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมีสัมมาคารวะ คำขวัญนี้วินัยเยี่ยมคุณธรรมเด่น นำวิชาการโดดเด่นเป็นวิสัย น้อมนำหลักประชาธิปไตย ทำรงไว้คู่ไทยคู่สังคม ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมีสัมมาคารวะ ยึดมั่นในความดี อีกทั้งมีสัมมาคารวะ
มีการสอนภาษาที่สาม ภาษาจีน ให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้น
สว่างคูณวิทยานั้นงามเด่น
คณะผู้บริหารครูโรงเรียนสว่างคูณวิทยา
เรื่องปัญญาชาวแดงขา
ขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ
วกิตติศัพท์เกียรติย ศพา